ครับแวะมาดูบ่อปลาหลังบ้านก็ รู้สึกว่าน้ำมันสกปรกเหลือเกินครับ ก็มีปลาตาย ลอยขึ้นมา หลายตัวเหมือนกัน ก็ตักออกเรื่อยๆครับ ก็มาดูแล้วก็รู้สึกว่ามันสกปรกครับ เพราะว่าน้ำมันไม่ได้ถ่ายเทเนาะ ประมาณปีประมาณปีกว่าแล้วครับ รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดนะครับ ปีกว่า สภาพน้ำก็ ขุ่นครับ เหมือนกับจะเหม็นเหม็นเน่าครับ อันนี้ก็ จะดูดน้ำออก เพราะว่าบ่อมันอยู่สูงกว่าพื้นหน่อยเนาะ สูงกว่าพื้นแล้วก็ดูดใช้การลักน้ำดูดออกครับ ก็น่าจะทั้งวันครับ เพราะว่าเป็นสายยางเล็กๆเนาะ สภาพบ่อครับ ปลาก็ขึ้นมาลอย ลอยรับไอออกซิเจนนะครับ ครับ เหมือนกับมันจะตายนะครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ครับ เปลี่ยนน้ำใหม่ก็น่าจะดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะหลงเหลือปลาอะไรอยู่บ้างครับ ปลาหมอรู้สึกว่าปีที่แล้วออกไปเยอะ อ๋อผมรู้สึกว่าผมจะลงคลิป ตอนที่มันออก ไปให้ดูครับยอดวิวประมาณแสนแสนกว่าเหมือนกันเนาะ มาเช็คดูครับว่าจะมีปลาหมอไหมเพราะว่าเวลาเอาอาหารให้มันนี่ รู้สึกว่ามันไม่ขึ้นมากินเลยครับ คอยดูว่ามันจะเหลือหลงเหลืออยู่กี่ตัวเนาะเขาบอกว่าเป็นปลาหมอเทศครับ แล้วก็มีปลาที่ผมบางครั้งผมไปตกได้พวกปลากดปลาอะไรผมก็เอามาโยนลงไปบ้างครับ ก็รู้สึกว่าจะขึ้นมากินอาหารอยู่เหมือนกันครับ เห็นลอย ลอยคอขึ้นมากินอาหารเม็ดของผมเหมือนกัน
น้ำอย่างนี้กวาดกวาดนี่
ฮะ ทายน้ำป่า อย่างเลย
เอาบอกว่านั่นเลย เอาพัก
เย็บจ้ะ
รีบอยู่ แต่ล้างได้สองคืน
นะ
เออ
ไปไหนจ้ะ
นะ ไปแอวดอย
ขอบคุณมาก
ตัดอันนั้นเดี๋ยวก็ ตัดยาให้
นะครับปลา
อยากเอาไหม
ส้มหรือว่าปลาฟักครับ
เรื่องมัน
เวลาหาปลาได้ก็เอา เอาแบ่งไปให้เขา กินเขาทานบ้างแล้วก็เขาก็แปรรูปมาเป็นพวกปลาส้มปลาฟักครับ แบ่งมาให้ ก็เศรษฐกิจพอเพียงครับช่วยๆกันไปเนาะ มีอะไรก็แบ่งกันนะครับ ครั้งเงินมันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่ ก็คอยมาลุ้นกันครับว่าจะหลงเหลือปลาอะไรอยู่บ้างครับ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ตอนนี้ก็ เกือบครึ่งวันนะครับ ได้ น้ำลงไปแค่นี้เองครับ เดี๋ยวรอแห้งอีกนิดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะหลงเหลือปลาอะไรอยู่ ครับหลังจากเอาน้ำออกหมดก็ มาดูปลาครับก็พอมีอยู่เหมือนกัน มีตายระหว่างที่ว่ารื้อน้ำออกด้วยครับเพราะว่า ต้องใช้ ไอ้ถังถังน้ำตักวิทย์ขึ้นมาครับ แล้วก็ปลามันน่าจะเวียนหัวครับ มีตายไปเหมือนกันบ้าง มีตายเป็น เป็นบางตัวครับ ส่วนมากจะเป็นปลานิลครับ นี่ปลากาดำน่าจะตายแล้วครับ ก็โตเหมือนกันหนึ่งปีครับ นี่ท่อหกหนนะครับ ก็เพียบเลย กาดำปลานิลนะครับ อาจจะไม่รอดนะครับตอนนี้ อันนี้ทับทิมครับทับทิมก็ไม่ค่อยทนนะครับ ตามอีกตัวนึง ปลาหนึ่งปีครับ ตอนนี้ก็ปล่อยน้ำใหม่เข้าครับ ส่วนส่วนนี้ปลาดุกครับปลาดุกมันเข้ามาเองครับ เอามาอยู่เองผมจะออกเพราะว่าไอ้พวกนี้มันจะกินปลาเล็กครับ เข้ามาเองครับเวลา ตอนที่คลิปปลาหมอออกครับแล้วก็ปลาดุกมันก็น่าจะสวนสวน สวนปลาหมอลงไป ไม่รู้มาจากไหนมามามาจากบ่ออื่นหรือว่ายังไงครับ ก็มาตามน้ำตามดินครับเราลงไปอยู่เนี่ยครับ ปลาได้น้ำใหม่ครับ จากอยู่น้ำเน่าน้ำคำ ได้น้ำใหม่ก็ ว่ายเล่นสบายเลยครับ